ปิติยินดีที่ได้เกิดอยู่ใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 10 พร้อมขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
สำหรับในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับก็ ในฐานะ ผมเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยคนหนึ่งนะครับเกิดมาใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับก็ รู้สึกมีความปิติยินดี และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยในฐานะที่พระองค์ท่านได้ทรง สืบสานและต่อยอดนะครับเกี่ยวกับ ด้านการปกครองด้านการ ทหารด้านการ รักษาศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ด้านต่างๆ ของ ชาติไทย ให้ดำรงคงอยู่แล้วก็ ต่อยอดอย่างยั่งยืน ยิ่งขึ้นต่อไปครับ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในฐานะพสกนิกรชาวไทยคนหนึ่งที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ซึ่งในฐานะเป็นคนไทยท่านในขณะที่ท่าน เป็นราช กุมารในส่วนของติดตามในหลวงรัชกาลที่ 9 ติดตามพระบรมราชินีนาถ ท่านได้ตรากตรำท่านได้ มีอัจฉริยภาพทั้งในด้านต่างๆที่ทำให้พสกนิกรชาวไทยได้รำลึกตระหนักถึงคุณความดีนานับประการ ที่ผ่านมาก็ได้ไปร่วมงานมหรสพที่สนามหลวงเดินร่วมขบวนกับกระทรวงวัฒนธรรม ก็ขอ ให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นคู่ขวัญบารมีของพระสงฆ์นิกรชาวไทยไปตลอดกาล